เรามาดูการหาปริมาตรของกรวยนะครับ ปริมาตรของกรวยเราเรียนไปแล้วนะครับ สูตรว่าไงลูก ปริมาตรของกรวย เราดูที่มาของสูตรไปแล้วด้วย คือเศษหนึ่งส่วนสามคูณ คูณอะไรลูก เศษหนึ่งส่วนสามคูณพาย r ยกกำลังสอง h h ตัวนี้คือสูงตรงนะครับของกรวย ส่วน r คือรัศมีนะครับพายเรารู้อยู่แล้วนะครับ อ่าทีนี้ข้อหนึ่งเลย ความสูงของกรวยเป็น สิบสอง เซนติเมตร มีเส้นผ่านศูนย์กลาง ยาว สี่ เซนติเมตร ปริมาตรเป็นของกรวยเป็นเท่าไหร่ เดี๋ยววาดรูปดูกรวย สูง เท่าไหร่ กรวยนี้สูง สิบสอง เซนติเมตร เส้นผ่านศูนย์กลางเส้นนี้ยาว สี่ แต่เราใช้หารัศมีใช่ไหมครับ รัศมีเท่าไหร่ลูกครึ่งหนึ่งก็คือสอง ดังนั้นเรารู้แล้ว การหาปริมาตรของกรวยต่อสิ่งที่ต้องรู้คือรัศมีกับความสูงตรงนะครับ เราก็เขียนสูตรได้เลย ปริมาตรของกรวย เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสามพาย r ยกกำลังสอง h เศษหนึ่งส่วนสามพาย พายเขาบอกแล้วเป็นเท่าไหร่ลูก สามจุดหนึ่งสี่ คูณกับ r คือ สองยกกำลังสอง h คือ สิบสอง นะครับ ข้อนี้ สาม ไปตัดทอนกับ สิบสองได้ไหม สาม หนึ่ง สาม สาม สี่ สิบสอง ดังนั้นจะได้ว่าอะไร สามจุดหนึ่งสี่ คูณอยู่กับ สอง ยกกำลังสองได้ สี่ อันนี้ก็เหลือ สี่ เหมือนกัน ข้อนี้ตอบอะไรครับ สามจุดหนึ่งสี่ คูณ สี่ คูณ สี่ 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 สิบหก ใช่ไหม ได้ ห้าสิบจุดสองสี่ นะครับ ปริมาตรก็ต้องเป็นอะไรลูก ลูกบาศก์เซนติเมตร อ่ะ เรามาดูข้อสองนะครับ กรวยมีรัศมีของฐาน ห้า เซนติเมตร สูงเอียงยาว สิบสาม เซนติเมตรนะครับ ข้อนี้เราต้องการรู้อะไรลูกปริมาตรใช่ไหมครับ ปริมาตรเขาครูบอกแล้วว่าเราต้องรู้สองอย่างคือ รัศมีอ่ะรัศมีรู้แล้ว สูงตรง แต่นี้เขาให้สูงเอียงมานะ รูปจะเป็นประมาณนี้ รัศมีเรารู้แล้วเท่าไหร่ลูก ห้า แต่ในเนี้ยสูงตรงเราไม่รู้ ใช่ไหมครับ สูงตรง แต่เขาให้อะไรมา เขาให้สูงเอียงมาคืออันนี้สูงเอียง ยาว สิบสาม แต่สูงตรงเรายังไม่รู้นะครับถ้านักเรียนมองดูดีมันเป็นรูปสี่เหลี่ยม ไอ้สามเหลี่ยมนะครับ สามเหลี่ยม พีทาโกรัสใช่ไหมครับ เราก็ใช้อะไรลูกสาม ทฤษฎีบทพีทาโกรัสในการหาสูง สูงตรงได้นะครับ เราก็เขียนเลยหนึ่ง หาอะไรครับ หาสูงตรงก่อน นะโดยทฤษฎีบท พีทาโกรัส นะครับ ก็จะได้ว่า c ยกกำลังสองเท่ากับ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสอง c คือด้านตรงข้ามมุมฉากให้มาแล้วก็คือตรงนี้ คือสิบสาม ยกกำลังสองเท่ากับ a คือห้า นี่ด้านนี้ใช่ไหมครับ บวก b คือสูงตรงและที่เรายังต้องการหา สิบสามยกกำลังสองก็ได้หนึ่งร้อยหกสิบเก้า ห้ายกกำลังสองก็ได้ยี่สิบห้าบวกกับ b ยกกำลังสอง นะครับ ก็จะได้ว่าไง b ยกกำลังสอง หนึ่งร้อยหกสิบเก้าลบ ยี่สิบห้า ได้เท่าไหร่ลูก b ยกกำลังสองเท่ากับ เก้าลบห้าเหลือสี่ หกลบสองเหลือสี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จำนวนอะไรครับที่ยกกำลังสองได้หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก็คือสิบสองนั่นเอง ได้แล้วว่า b คือสูงตรง สูงสิบสองอ่ะพอเราหาสูงตรงเสร็จแล้วหาอะไรต่อ หาปริมาตรใช่ไหมครับ อ่ะ สอง ปริมาตรของกรวย เท่ากับ เศษหนึ่งส่วนสามพาย r ยกกำลังสอง h เศษหนึ่งส่วนสามพายพายเขาบอกไหม บอกเป็น สามจุดหนึ่งสี่ r คือห้ายกกำลังสอง h คือสิบสองนะครับ ข้อนี้ก็จะได้ว่า สามเป็นตัดทอน สาม หนึ่ง สาม สาม สี่ สิบสองใช่ไหมครับ ก็จะได้ สามจุดหนึ่งสี่ คูณอยู่กับ ยี่สิบห้า เพราะว่าห้ายกกำลังสอง แล้วก็คูณกับสี่นะครับ ยี่สิบห้าคูณสี่เป็นหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยคูณ สามจุดหนึ่งสี่ ก็ได้ สามร้อยสิบสี่ ลูกบาศก์ เซนติเมตรนะครับ อ่า อ่าเรามาดูอีกข้อหนึ่งครับ แม่ค้าขายวุ้นแฟนตาซีต้องการทำวุ้นรูปกรวย สิบหก ชิ้น ขนาดกรวยสูง เจ็ด เซนติเมตร เส้นผ่านศูนย์กลางยาว เก้า เซนติเมตร อยากทราบว่าแม่ค้าต้องเตรียมน้ำวุ้นอย่างน้อยที่สุดกี่ลูกบาศก์เซนติเมตร จึงจะเพียงพอในการทำวุ้นในครั้งนี้นะครับ อ่ะเขาจะทำวุ้น ทำวุ้นเป็นรูปกรวย ใช่ไหมครับ สิบหก ชิ้น ซึ่งมันมีความสูงเท่าไหร่ครับ สูงตรงนี้ เจ็ด เซนติเมตร และมีเส้นผ่านศูนย์กลางเท่าไหร่ เก้า แปลว่ารัศมีเป็น สาม ใช่ไหมครับ อ่า เราก็ต้องหาก่อนว่า ไอ้กรวยหนึ่งอันเนี่ยมันมีปริมาตรเท่าไหร่ พอหาเสร็จแล้วเราก็เอาไปคูณอะไรลูก คูณ สิบหก ชิ้นใช่ไหมครับ อ่ะ เราก็หาเลยปริมาตร ของ กรวยนะครับ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม พาย r ยกกำลังสอง h อ่ะเสร็จแล้วก็แทนค่าลงไปครับ เศษหนึ่งส่วนสามคูณพาย พายไม่ได้บอก เราก็ใช้เป็นยี่สิบสองส่วนเจ็ด ก็ได้ คูณกับ r r คือสามยกกำลังสองคูณกับ h เป็นเจ็ด นะครับ จะเห็นได้ว่าอ่ะ ตรงนี้เจ็ด ตัดทอนได้ ใช่ไหมครับ สาม หนึ่ง สาม สามตรงนี้ตัดได้หนึ่งตัว เหลือ เหลือสาม หนึ่งตัวใช่ไหมครับ ก็เหลืออะไรลูก เหลือยี่สิบสองคูณกับอะไร คูณกับหนึ่งได้ยี่สิบสองแล้วก็คูณกับอีกสามอีกหนึ่งตัว เป็นหกสิบหก นะครับลูกบาศก์ เซนติเมตร ทีนี้เราต้องการแม่ค้าต้องการทำวุ้นแฟนตาซีทั้งหมดสิบหกชิ้น หนึ่งชิ้นมันเท่าหกเท่ากับหกสิบหกลูกบาศก์เซนติเมตรสิบหกชิ้นก็เอาไปคูณใช่ไหมครับ ดังนั้นแม่ค้า ต้อง เตรียมนะครับ น้ำ วุ้น อย่างน้อย ก็เอาหกสิบหกคูณกับสิบหก เท่าไหร่ หกสิบหก คูณสิบหก ได้หนึ่งพัน ห้าสิบหก นะครับ ลูกบาศก์ เซนติเมตรนะครับ นะเสร็จแล้วอีกหนึ่งข้อนะครับ